สวัสดีครับกลับพบกับผมหมอออฟยิปซีจิวเวลรี่อีกครั้งนะฮะสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้ จะเป็นอย่างไรนะ บางคนรอคอยมานานมาดูซิว่าราศีมังกรเป็นไงบ้างนะครับใบแรกขึ้นมาเลยนะฮะ ห้าดาบเหมือนกันเลยนะฮะห้าดาบ หกถ้วยกลับหัว แล้วก็ The Page of Pentacles นะครับนี่นี่มาใบเอาเรื่องงานก่อนเลยนะครับคล้ายๆคล้ายๆกับราศีธนูเมื่อกี้หมายถึงการโดนผลักภาระการมีคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเอาภาระในหนักอุ้มมาให้ทำให้รู้สึกไม่ไหวแล้วแล้วเราต้องแบบ ไม่อยากทำแล้วอ่ะจะเปลี่ยนแล้วจะไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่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 ยื้อด้วยนะเราไม่อยากยื้อเองด้วยนะเราไปแล้วไม่สนใจแล้วเพราะขั้นที่ขึ้นมาอีกอันนึงคือหกถ้วยกลับหัวเนี่ยหมายถึงเรื่องของการกลับไปแก้ไขอดีตคืออาจจะกลับไปบริษัทเดิมนะครับทำงานอยู่บริษัทหนึ่งแล้วย้ายมาแล้วต้องกลับไปบริษัทเดิมอีกครั้งอย่างเนี้ยอาจจะเสียหน้านิดนึงแต่อาจจะได้ความสบายใจเกิดขึ้นนะฮะ ส่วนชาวราศีมังกรเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าลาภฟลุกๆเข้ามาคนคนที่กำลังขาดมือก็จะมีเงินเข้ามาแต่อาจจะไม่เยอะอย่างที่ท่านคิดนะอาจจะมีเล็กๆน้อยๆเข้ามาเช่นกะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองอาจจะได้รางวัลเลขท้ายสามตัวเท่านั้นเองนะต่างกันอยู่นะเป็นแสนกับสี่พันเนี่ย นะครับอันนี้ระวังนิดนึงเรื่องการเงินในเรื่องของความรัก ไพ่ไพ่ที่ขึ้นมาโดยส่วนมากหมายถึงเด็กนะครับในชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีเด็กๆเข้ามาให้เคี้ยวอีกแล้วนะครับเขาเรียกเด็กอ้อเด็กหวานหวานหวานกรอบหวานกรอบพวกนี้ชาวราศีมังกรอาโชคดีตรงนี้อาจจะได้แฟนเด็กนะครับก็เป็นเรื่องดีกับชุ่มกระชวยไปจริงได้แฟนเด็กก็เป็นเขาเรียกว่าอมตะครับ <laughs> เป็นอมตะอันนี้ก็เราก็ดูดูกันไปนะว่าอมตะยังไงนะฮะส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับอ่าเหมือนกันเลยเหมือนกับราศีพิจิกเลยนะสำหรับชาวราศีมังกรคือให้ระวังเรื่องอากาศนิดนึงแต่มันอาจจะไม่รุนแรงเท่าราศีพิจิกนะจะมีเรื่องของการแพ้อากาศภูมิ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 แพ้ขึ้นมาสำหรับชาวราศีมังกรนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยระวังตัวที่ผมบอกไปนะอย่าพยายามไปเถียงอะไรกับใครนะครับยอมได้ยอมแล้วก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงที่จะปะทะเขานะฮะสำหรับชาวราศีมังกรคงต้องจบเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ